สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High-Tech Microsystem นะครับผม ผมมานำเสนอตัวกล่อง All-in-One นะครับ ในรถ BMW Series สี่ นะครับ คันนี้จะเป็น สี่ สอง ศูนย์ ไอ นะครับผม อ่า นี่ครับ จอเดิมๆจากโรงงานนะครับ ซึ่งไม่มี CarPlay มานะครับ รุ่นนี้เขาจะไม่มี CarPlay มา เราจำเป็นจึงต้องติดตัวกล่อง All-in-One นะครับ คราวนี้ช่างได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าวิธีการใช้งานกล่อง All-in-One เป็นยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลย เราจะ control จากตรงกลาง iDrive ตรงนี้นะครับ ให้เราไปเลือกที่ Multimedia นะครับ External Device แล้วก็มาเลือกที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ อย่างนี้ครับ เพราะว่าเสียง All-in-One เราจะออกด้วยช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาดูตัวเมนูนะครับ เรามากดเมนูค้างไว้ สาม วิ หน้าจอก็จะตัดเข้ากล่อง All-in-One แบบนี้ครับ หน้าตาของกล่อง All-in-One ที่เราติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมี iOS นะครับ Android นะครับ MirrorLink นะครับ USB ก็จะประมาณ สี่ ฟังก์ชันที่เราจะใช้งานกันนะครับ หลักๆที่เราจะใช้ก็คือ iOS แบบ Wireless เอ่อ Wireless นะครับ ก็คือ Wireless CarPlay นั่นแหละตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ Wireless CarPlay Wireless Android Auto ก็คือตัวฟังก์ชันที่สองอ่า ส่วนครั้งนี้เราได้ทำการติดตั้ง เอ่อ เราได้ทำการเชื่อมต่อ Wireless Android Auto ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ การคุมควบคุมก็จากปุ่มนี้นะครับ หมุนแล้วก็เวลาจะเลือกก็คลิกเข้าไปอย่างนี้ อ่า อันนี้เราจะอยู่หน้าแมปอยู่นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเราตั้งแมปเป็นภาษาไทยก็ง่ายมากเลย หมุนมาหาไปที่รูปไมค์เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็คลิก พัทยา แล้วกดนำทางได้เลยนะครับ เสียงเราก็ปรับลดที่ตัวรถปกตินะครับ อันนี้จะเป็นเสียงเพลงของ Spotify นะครับ เราเปิดควบคู่ไปกับ Spotify ได้ด้วยนะครับ อ่า Spotify อย่างนี้ แล้วก็เลือกเล่นได้เลย เสียงตรงพวงมาลัยเราก็สามารถปรับบนรถได้นะ ปกติเลย คันนี้ BMW สี่ สอง ศูนย์ ไอ มีกล้องถอยมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองกลับเข้าหน้าแมปก่อน อ่ะสมมุติเราเปิดแมปไว้แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ เวลาเราถอยหลังใช้งานจริง เห็นไหมครับ กล้องถอยก็ขึ้นปกติพร้อมเซ็นเซอร์เลยนะครับ อ่า อ่า เวลาเราใส่เกียร์ดีเดินหน้าก็ตัดเข้าหน้าแมปปกติแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ Android Auto Android แบบ Wireless นะครับ Android Auto แบบ Wireless นี่ครับ หน้าตาของเขาก็จะมีพวกแอปต่างๆที่อ้างอิงจากมือถือเรานั่นแหละนะครับ ที่สามารถให้ขึ้นเล่นได้ เนี่ยจุ ถ้ามีโปรแกรมแอปพลิเคชัน Spotify เล่นได้ YouTube Music เล่นได้ หรือว่า Joox Music ก็เล่นได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม โอเค ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว Wireless CarPlay ก็ใช้งานคล้ายๆกับ Android Auto นั่นแหละครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ วิธีการเข้าการออกคือ กด back ค้างไว้ก็ได้นะครับ หรือว่ากดเมนูค้างไว้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ลองกดเข้าอีกทีนะครับ อันนี้คือหน้าหลักของรถ กดเมนูค้างไว้นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์แล้วครับ ใช้แมปจอใหญ่แบบนี้ไปเลย โอเค ประมาณนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับ ตัว All in One นะครับทำ Wireless CarPlay ทำ Wireless Android Auto ได้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High Tech Microsystem ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ